นะ
โอ้โห
นี่ว่าต้องตัดสองมือนั่นแกกูว่าแล้วเออแรกๆมันจะชินเข้าไป
แบบเนี้ย ปรับตรงไหนวะ setting โอ้ยนมใหญ่มาก
เยี่ยม ใหญ่ไม่ไหวอ่ะ
ใหญ่ไม่ไหวแล้วอ่ะปวดหลังไปหมดแล้วแม่
สวัสดีครับผม เจอกันอีกแล้วครับกับน้าแจ่มแหลมดูเบยกับ Channel นี้นะฮะน้าแจ่ม AZC Addzest Carcolor นะครับ ยังไงก็ก่อนที่จะไปชมต่อไปก็ฝากกด Subscribe นะฮะหรือกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ วันนี้นะฮะไม่ได้มาเพียงแค่ความสวยงามที่เราเห็นกันตอนแรกนะครับ มันมีมากกว่านั้น ถ้าเป็นแบบนั้นมันก็จะธรรมดาเกินไปสำหรับเรา วันนี้ผมแอบนะครับชวนน้องๆนะครับมาอีก สองสาม คนจะไปลองคันนี้ว่าแต่งแล้วนะครับช่วงล่างทำแล้วเบรกทำแล้ว สมรรถนะจะเป็นยังไง เรารู้กันอยู่แล้ว สมรรถนะเจ้ารุ่นนี้เป็นอย่างไรนะครับ จากในคลิปก่อนๆนะครับที่ผมเคยลองมานะฮะวันนี้เดี๋ยวเราจะแอบพาน้องๆไปลองโดยที่น้องๆสองคนเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่ารถคันนี้เป็นอย่างไรรถอะไรสมรรถนะเป็นยังไงสองคนนี้ไม่ธรรมดานะฮะเคยนั่งรถแรงๆมาเยอะแล้ว เคยนั่งรถ drift รถซิ่งมาเยอะแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่ามาเจอกับเจ้ารถไฟฟ้า Tesla Model สาม Performance คันนี้กับการ test อย่าเรียกว่า test เลย เรียกว่าขับรถเล่นดีกว่านะครับ ดูซิว่าพวกเราจะได้สาระหรือไม่ได้สาระหรือได้อะไรกลับไปบ้าง ลองชมให้จบ แล้วเดี๋ยวผมมีอะไรดีๆ ให้กับพวกคุณอีกท้ายคลิปครับ ไปชมกันเลยครับ
นี่เขาฉลาดมากเลยอะเขารู้ว่า
เออ
ใครนั่งตรงไหนด้วย
ต้องรัดเข็มขัดด้วยครับอ๋ออย่างเงี้ยมันจะเฮ้ยเดี๋ยวดูนี้มันร้องไหมวะ ร้องนะ
หนูก็ร้องได้เหมือนกันหนูก็ร้องได้เหมือนกัน
เฮ้ย
เฮ้ยงาน
ลองเสียงหน่อยขอเสียงหน่อยโอ้
โอ้
ไปแล้วครับผม
มันก็จะแบบเงียบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเขาฉลาดอะดูดิ
มันมีมันมีแบบว่า
เห็นยันหมา
อันนี้อันนี้เราเติมน้ำมันไป
ไม่เติมเลยครับไฟฟ้าล้วนๆคือไฟฟ้าล้วนก็จะแบบ
แบบนี้เราก็เปลืองไฟปะ
ไม่เปลืองเท่าไหร่เหมือนก็ชาร์จตู้เย็นไอ้เหมือนเอออะไรประมาณนั้นนะเออใช้เวลาชาร์จด่วนก็มาโมง
โห
ได้ได้โลหรือว่า
เกือบสี่ร้อย
แสดงว่าก็ไปแบบจังหวัดไกลๆได้อยู่นะ
ได้แต่ว่าก็ต้องเขาเรียกว่าอะไรคำนวณก่อนที่จะไปไหนอ่ะ
อืม
ต้องรู้จักการคำนวณอะไรเงี้ย
นนขาไปลืมคนนขากลับนี่งานเลยนะ
เออ
ไปได้ไม่ไกลหรือว่ามันจะต้อง
มันก็ต้องดูว่าที่ชาร์จตรงไหนมีบ้างอะไรเงี้ยแต่ในรถมันมีที่ชาร์จด่วนให้อยู่แล้วอ่าในรถนึกออกปะ
เฮ้ยหัวใจหลุดเลยอ่ะเมื่อกี้
หัวใจหลุด
พี่ส้ม
หัวใจหลุดหลุดไปไหนวะ
หัวใจหลุดลอยไปแล้วอะเมื่อกี้เราแบบอุ้ย
แต่ว่ามันเงียบมากเลยนะ
เฮ้ยเราแบบทุกคนอยากให้ทุกคนมาสัมผัสเว้ย
อันนี้คือวิ่งเท่าไหร่อะเมื่อกี้
อยากให้เธอได้สัมผัส
ไม่มีใครถ่ายข้างหน้าเลยไม่มีใครถ่ายมุมหน้าเลย
ร้อยกว่า
เดี๋ยวของลงกับรถหน่อย
สองอันนี้หรือเปล่า
กระแทกกันไปกระแทกมาดังขนาดนี้เลย
มันดังกกกกกกก
ไม่ต้องไปแล้วดิมมงดิมเวิลด์มานี่แหละ
เห็นป่ะบอกแล้วมันไม่ค่อยแรง
อืมแต่แต่เขาเงียบนะ
ขอขอแรง ขอแรงกว่านี้ได้ไหม
เนี่ยโอ้โห
ส้ม มึงดูหน้ากูด้วย
อย่าท้านะเอาจริง
อุ้ยเสียงแต่น่ารักเหมือนรถโรงเรียน ไม่มีปุ่มอะไรเลยไม่มีเกียร์
เปิดประตู
เอาเหรอ
อันนี้เปิดประตูอันนี้เปิดกระจก
ไม่มีอะไรเลยเว้ย
ทุกอย่างอยู่บนนี้หมด
อ๋อคือกดขับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
เองได้
ว้าวอ่านไม่ออก
แล้วอันนี้คือมันเชื่อม Wi-Fi
ได้ครับคือเวลามาจอดเงี้ยมันเหมือน
อ่า
iPhone เลยมันจะอัปเดตเองทุกวันจอดเข้าบ้านบ้านมี Wi-Fi ปุ๊บทุกอย่างที่มันจะอัปเดตผ่านซอฟต์แวร์มาให้ตลอดวันนี้อัปเดตอันนี้วันนี้อัปเดตตลอดเหมือน iPhone ที่ขับได้อะไรเงี้ย
เขาขับเองได้ปะ
ได้แบบมี Autopilot ด้วย
ว้าวว้าวว้าว
แต่ว่าบ้านเรามันยังไม่รองรับมันได้แค่เร่งเองเบรกเองแต่ว่า change lane ไม่ได้เงี้ย
แล้วมัน save ข้อมูลแบบการไปไหนของเราปะอยากรู้อันเนี้ย
เออน่าจะ safe นะ
save ปะ
เออไม่เหมาะกับเราใช่ไหม
อ่ะ
นี่ไปเลยนะ
ไม่เหมาะกับเราใช่ไหมไม่เหมาะใช่ไหม
เกมแน่นอนเลยว่ะ
บ้านแตกนะเนี่ย
ผู้ชายคนไหนที่ออกบ้านบ่อยๆห้ามซื้อนะเนี่ย
น่าจะรู้หมดนะน่าจะรู้หมด
ที่ขับรถเหมือนเล่นเกมตอน
ก็เดี๋ยวเราจะไปลองว่าช่วงล่างเป็นไงบ้าง
อันนี้คือยังไม่ได้ลองเนาะ
อ่ายังไม่ลองเดี๋ยวลองแค่อัตราเร่งนี้
แล้วช่วงล่างพี่ดีไหม
ก็ใช้ได้อยู่นะ
ลากพี่
เบรกเลยเบรกเลย
จบเลยเมื่อกี้นี้ที่พูดมาที่จบเลยนะปรับมันมีวิธีการปรับให้มัน
แต่กล้องไม่
ไอ้นี่ก็ standard เลยนะมันก็ยังไม่ค่อยจะอยู่นะ
ไม่เห็นอะไรไม่เห็นข้างหน้า
ไม่เห็นจอไง
อ๋อ
อ๋อถ่ายไว้ไหมล่ะนี่ไง
มันไม่มีนะเออ
ระวังโทรศัพท์ตกจากมือนะ
เงียบไหม
มือสั่นนะเอาดีๆ
เงียบ เงียบมากแต่ว่าแบบ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในรถแบบว่าเขาเรียกอะไรคะรถไฟฟ้าอุ้ยหน้าแดงนะเนี่ย
ไม่อะ เขาเรียกว่ามันไม่เหวี่ยงมันไม่ได้
หน้าแดงปากแดง
<laughs>
โอ้โหแอ
ตอนนี้เราอยู่กันที่
แอปอะไรวะเนี่ย
ไม่แดงมาก
รถไฟฟ้าโหแบบสุดยอดมาก
อ่ะเอากล้องลงกัน เดี๋ยวลองโค้ง มีรถไหมโอม
ไม่มีมีมอเตอร์ไซค์ ไปเลย
แม่งนิ่งมากเลยนะโอม
อืม
แม่งไม่หลุดไม่หลุดเลยนะง่ายมากเลย
เออ ไอ้คนข้างนั่งหน้าหลุดไปแล้ว
อันเนี้ยแต่อันเนี้ยมันพวงมาลัยไม่ใส่เลยนะ
เท้าเท้ายันเท้ายันจนเกร็งไปหมดเลย
รถไม่รถ รถ
เวลาขึ้นเนินแบบ
นุ่มนะแล้วรถรถเลี้ยวเนี่ยไม่มีเสียงแบบอึดอัดเลยนะระบบมันระบบมันทำงานเพราะว่าโค้งอย่างเมื่อกี้ครับที่เราที่เราลองกันจะเป็นโค้งที่พี่ลองรถทุกรุ่นเวลาเวลามา
อืม
test หรือว่ามีบริษัทรถอะไรเอามาเนี้ยก็จะจะจะเป็นโค้งที่ใช้ตลอดเงียบจัดอะ
เออ
เลย
แล้วมันดิฟได้ปะ
อีส้ม อีส้มมึงโคตรเชียร์เลย
ว้า
แล้วมันดิฟได้ปะ ไม่น่าพูดเลย
โอ้โห
มันก็ตูดออกกันนะนะ
ใช่
แต่ตอนเหนียวเมื่อกี้ขูดไหลเลยอะ
พูดอะไรแล้วบีบนมครับผม
กระเป๋าโดเรมอนปะเนี่ย
เปิดเลมอนต้องมีทุกอย่างเวลามากับแจ่ม แจ่มไม่ลืมทุกอย่าง
อ๋อเขาเห็นกลวยด้วย
เห็นแล้วกรวยกรวยกรวย
Apple Watch ตอนนี้หัวใจเต้นกี่ เธอขอเช็คแป๊บ
จริงใจเต้นเร็วจริงนะ
ทำไมอะกูตื่นเต้นเหรอ
มันแบบมันหวาดเสียวอ่ะ
ต้องลองดูแบบทางตรงแบบ
เดี๋ยวเราลองดูนะว่านั่งสี่คนนั่งสี่คนเนี่ยอัตราเร่งจะเป็นยังไง
ต้องเรียกว่าต้องตัดสองมือนั่นแกกูว่าแล้ว
หล่นไปแล้ว
ระวังโทรศัพท์ตกจากมือนะ
เรียกว่าต้องตัดสองมือนั่นแกกูว่าแล้ว
หล่นไปแล้ว
พูดไม่ทันขาดคำ
หล่น
โทรศัพท์ปิวอ่ะ
เกือบพุ่งเข้าหน้าหนู
เกือบไปแล้วไง
อ่าเดี๋ยวเกือบพุ่งเข้าหน้า
ยังพูดไม่ทันขาดคำแม่งบินมาเลยบ้าเลย
บินจริงอ่ะ โทรศัพท์ปิวไปเลยดีไม่โดนหน้าข้างหลัง
เกือบเกือบ
แอร์ร้อนนะอันนั้น อันนั้นอันนั้นโทรศัพท์เป็นตัวอะไรอ่ะไอโฟนอะไรอย่างแอร์อย่างเงี้ย
เมื่อกี้ตอนตอนตอนโทรศัพท์บินนี่กดอัดยัง
เออ
ว่ากดอัดตอนแม่งบินนี่เอาไปตัดต่อ
จริงพี่บินใหม่เวลาหนูว่ามือหนูอ่อนเยอะ
กันดีๆว่ะ
แอร์ร้อนอย่างปรับแอร์อย่างเงี้ยมันก็สวยนะ
อุ้ยเออ
อันนี้อันนิ้วนิ้วนิ้วแหวกนิ้วแหวกด้วยถนัดในเรื่องแหวก
ถนัดปะ
แสดงว่าใช้มือบ่อย
ใช่บางทีขี้เกียจแกะแล้วไงใช้นิ้วช่วยๆไปก่อนนำร่องไปก่อน
แก่แล้วไง
แก่แล้วก็อย่างนี้แหละโอมแก่ยังยังนี่มึงอ่ะช่วงนี้ก็นอนเฉยๆกันไม่ใช่เหรอ
พี่เราเวลาที่แบบว่าเขาเกิดอุบัติเหตุเงี้ยเขามีแบบอะไรนะ
คือจริงๆอ่ะเทสลาเนี่ยเทสลาเนี่ยเป็นรถเขาได้ห้าดาวนะไอ้ทดสอบการชนหรืออะไรก็แล้วแต่จุดศูนย์ถ่วงมันอยู่ต่ำเพราะพื้นเนี่ยมันเป็นแบตเตอรี่หมดจุดศูนย์ถ่วงต่ำมากแล้วก็ถุงลมเยอะมากอย่างคันนี้ถุงลมแม่งสิบแปดใบเว้ยอ่าเชื่อรถบ้าอะไร
นี่รวมทุกอย่างบนเบาะด้วยหรือเปล่า
พี่พี่รวมข้างหน้า
ในเบาะรวมจากบนเบาะด้วย
ถุงลมแปดถุงลมแปดแล้วบวกอีกสี่รถมีแปดแล้ววันนี้เราเพิ่มมาอีกใบเออรวมเป็นสิบสี่ใบเฮ้ยสิบสองใบ
สองใบ
เออตกเลขแล้ว
ไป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 
ไม่ใช่ดีเจแล้วมันนุ่มนะจริงๆแล้วมันเป็นรถเป็นรถถ้าจะพูดถึงว่ามันเป็นรถซิ่งนี่มันนุ่มเบาะเบาะก็นุ่ม
ยังคุยกันรู้เรื่องไง
เหมือนเหาะอยู่อ่ะ
ถ้าเราจะเอารถแบบนี้แม่งก็ต้องแบบเสียงดังท่อดังขับไม่สบายยังนุ่มเลยนุ่มสบายหมดโอเคอะไรตกกลางถนนจ้ะ
คือกันได้เพราะปกติอะถ้าขับข้างหลังไม่ได้ยินอะไร
ใช่นี่คุยกันรู้เรื่องหมดนะ
แต่แต่แต่เดี๋ยวไอ้คนข้างหลังเนี่ยวันนี้จริงผมนัดมาเนี่ยผมจะไปกันแค่สองคนนะ
ครับผมคือพี่กับผมใช่ไหม
จะ ไม่ใช่ กูกูจะนัดน้องเข้าไปหาอะไรกินแล้วแล้ว
อ๋อ
แล้วคุณมึงมาทำไม
ไม่คือมันมันต้องบอกเลยตั้งแต่ตอน test เอ็ม จี เอ็น คราวที่แล้วพี่ก็บอกว่าโอ้มึงต้องมานะเว้ยวันอังคารเนี่ยขอ
ไม่นะกูไม่ได้พูดสักคำเลยแค่มึงถามว่าพี่วันอังคารมีถ่ายอะไรเอออ๋อวันอังคารก็จะไปลองเทสลาแล้วน้องๆสาวๆแล้วมึงมาทำไม
เออก็เลย เข้าใจว่าอย่างนั้นไงก็เลยมา ใช่ ต้องมาไงเผื่อมันข้อมูลอะไรมันแบบขาดบกพร่องไปก็จะได้เสริมเสริมกันไง
คือมึงรู้มึงรู้เยอะ
ใช่ไม่รู้หรอกมั่วๆเอาแต่ก็ต้องมาแหละ
นี่ไงเนี่ยกระเป๋าโดเรมอนไง
นะฮะ
อ่ะอย่างน้อยค่าทางด่วนผมก็ฟรีไงถ้าผมไม่มา
เอ อ
อ้าว
บอกเลยไม่มีใครพกตังค์นะในเนี้ย
พี่อาจจะงานเข้านะ ต้อง
ไม่เป็นไรเห็นป่ะน้องก็รู้ไงมากับพี่ไม่ต้องพกตังค์
ใช่ไหม
เอานาฬิกาไปเลย
เนี่ยแต่พอน้องเขาเริ่มนั่งชินแล้วเขาดูแบบ enjoy กับรถมาก
ดีไหมดีไหมดีไหม
ดีดีดี
ปกติปกติใช้รถบ้างเราใช้รถใช้รถอยู่ใช่ไหมเราขับรถเป็นป่ะ
มันแบบนุ่มๆ เป็นค่ะ
เออแล้วนั่งรถผู้ชายไหมปกติผู้ชายไหม
ปกติให้ผู้ชายมานั่งในรถเลย
เยี่ยม
ไปนั่งหลังรถด้วย
อืมอืม
ไปนั่งหลังรถด้วย
เยี่ยมน้องส้มนี่ตลอดเลยนะคะ
นั่งทำไมวะ
นั่งคุยกันนะกัน
โอเคนั่งคุยกันทำไมเบาะหน้ามันนั่งคุยกันไม่ได้เหรอคะ
คิดอะไร
ได้ไม่ได้มันห่างไปมันห่างไป
มันไม่กว้างเท่าเบาะหลังไงพี่
อื
มันห่างไป
ม
ดีๆไม่ได้เลย
แล้วนี่เบาะหลังคันนี้คิดว่าเป็นไงบ้างเบาะหลังคันนี้
ได้อยู่
แม่ไอ้ส้ม
ได้อยู่นะแล้วสีขาวนี่แบบอะไรแล้วมันแบบไม่เห็นด้วยนะ
ภาพคุณภาพ
ใช่หรอไม่เลอะหรอขาวอ่ะ
มัน เลอะแต่ว่ามันอาจจะกลืนกลืนไปไง
อ๋อเกินเกินเนาะเกินกับอะไรอ่ะ
อ่าเป็นไป
กินนมแหละกินนมอ๋อน้ำหกน้ำหกเออ
น้ำหกน้ำหกนมหกนมหกโอเค
สาระ
สาระมากสาระที่สุด
อีส้มมึงนี่โคตรบิ้วเลย
จะรู้ว่า
แรงได้อีกใช่ป่ะ
จะสองร้อยแล้วว่า
โอ้ my god
คันนี้นี่ราคาที่แบบ
รถเยอะนะ
อ่าราคาขายอยู่สี่ล้านสองราคาตั้งกันอยู่ประมาณนี้เขาเรียกว่ารุ่นอ่า Tesla Model สาม Performance อ่ารุ่นนี้มันจะแบ่งเป็นสามรุ่น Model สาม ธรรมดาแล้วก็มอเตอร์เดี่ยวแล้วก็ Model สาม Long Range ก็จะแบบแบตใหญ่แล้วก็ตัวแรงสุดก็จะเป็นตัวนี้ก็คือ Model สาม Performance มันจะเป็นสองมอเตอร์มันก็แรงขับทั้งหน้าทั้งหลัง
ทำไมพี่เลือกซื้อคันแบบไม่เอาแบบรถมันแบบไม่ใช่ไฟฟ้า
คือจริงๆดูข้อมูลมาเยอะก่อนเนี้ยดูข้อมูลมาพอสมควรว่าเอ้ยมันน่าใช้เปล่าแล้วก็ได้ไปลอง test ไงพอไปลอง test แล้วแบบมันโอเคใช่อ่ะพี่เป็นคนขับรถเร็ว
จริงพี่
พี่เป็นคนขับรถเร็วแล้วแล้วรถที่มันจะมาใช้งานอ่ะ
ไม่เด้งเลยนะ
มันก็ต้องแบบแรงด้วย
เราหนักหรือเปล่า
ขับรถเร็วโดยเฉพาะเวลาผู้หญิง
ไม่นะนะเวลาผู้หญิงที่
อยู่กับผู้หญิงยิ่งขับช้า
ช้ามาก ช้ามากตอนเวลาจีบกันไม่ช้ามาก
อ่า
ตอน
ตอนตอนไปรับตอน
ไม่ถึงบ้านสัก
ตอน
ไปรับ
ที
ถ้าตอนไปรับอะถ้าตอนไปรับมันเร็วปะ
ตอนเจอ อ๋อมึงเนี่ยมึงรีบกลับเลย ถึงบ้านเลยบ้านแรกๆนี่ขับไปเรื่อยเอื่อยเพราะนั้นรถคันนี้ไงก็มาสรุปที่รถว่ามันได้ทุกอารมณ์ได้ตั้งแต่ตอนเริ่มจีบใช่ป่ะวิวแอร์เย็นฟังขับนั่งนุ่มๆปุ๊บใช่ไหมพอตอนหลังเบื่อก็ขับเร็วไปส่งบ้านได้ได้ทุกกรณีกรณี
อ๋อแบบนี้นี่เอง
กลับเถอะอย่างเงี้ยรีบกลับเถอะ
จริงๆรถมันแรงกว่านี้นะ
มีแรงกว่านี้อีกเหรอ
แต่วันนี้เราเราแบกอะไรหนักๆมาเยอะไง
ใช่เอียงซ้ายเลยรถตอนเนี้ย
แบบ เออรถแม่งเอียงซ้ายอย่างนี้เลย
เอียงซ้ายเอียงซ้ายจริง
หนักน้อง
เยี่ยม
นมหนูก็สิบโลแล้วอะพี่
ใช่ป่ะถามจริงเอาจริง
แบกไม่ไหว
เอาจริงอยากรู้ ตัง
วันนี้เดินหลังคมหนักนม
จริงพี่หนักมาก นมข้างละสิบโลก็ยี่สิบโลแล้วปะความจริงน้ำหนักไม่เยอะ
ว้าว เดี๋ยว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 เอา
น้ำหนักไม่เยอะพี่ความจริงอะ
นมบ้าอะไรข้างละสิบโลเนี่ย
เอาจริงเอาจริงเอาจริงมันหนักกี่โลอ่ะเอออันนี้อันนี้เราเราถามเรื่องรถกับพี่พี่ถามเรื่องนมกับเราบ้าง
เออ
ไม่ถึงโลหรอก
อ๋อ
เอ้ยแต่สองข้างรวมกันก็อาจจะถึงอะ
สองโลนะ
อาจจะถึง
ใช่เหรอ
ใช่ทำหน้าอกขึ้นมาสองโล
แล้วเวลานอนนี่มันแบบหายใจออก
เนี่ย
หายใจเข้าอ่ะพี่
ได้อยู่
คือคือแบบเอาเรานึกภาพนะโอมนะดูว่าเรานอนแล้วเราเอาส้มสองโลแม่งมาทับอยู่บนหน้าอกอ่ะมันน่าจะหายใจไม่ออกนะ
เออ แล้วมีอะไรมาทับ มาทับหน้าอกไว้
หายใจแบบ
เออแรกๆมันจะชินป่ะวะ
แบบเนี้ย
แรกๆมันจะ
แบบเนี้ย
นอนไม่ได้เลยนอนหงายไม่ได้เลยนั่งหลัง
แต่เขาบอกมันเจ็บมากนะเว้ยนะ
เจ็บเจ็บจริงเจ็บแบบ
อืม
ไม่น่าทำเลยอ่ะจะทำอะไร
ขยับแขนไม่ได้ตอนที่ทำอ่ะ
ใช่
แล้วตอนนี้เจ็บไหม
ไม่อะมีแหงพี่
ใช่ชอบให้บีบเลย
เย
เอ้ย้
แขน
ตลอด
อ๋อบีบ
บีบแขน
ตลอด
แขนบีบแขน
บีบหลังเพราะทำมามันปวดหลังไง
ตลอดโอเคบีบหลังปวดหลังปวดหลังเดิน
เออ
เขาบอกทำมาต้องนวดนวดแขน
ใช่
อ่
นวดแขน
ใช่
าแล้วช่วงแรกๆใครนวดอ่ะ
นวดแขน
นวดเอง
ช่วย
ตอนนี้ก็นวดเองพี่ไม่มีคนนวดให้เลย
เยี่ยมจะบอกว่าโสด
หาคนนวดให้อยู่
โอ
หนูก็มีนะ
้
ว้าย
เฮ้ย โอ้โหทำไมมองด้วยสายตางั้นวะ
ตลอดนำเหนอตลอด
ไม่เป็นเรื่องจริงที่พูดมาเนี่ย
จริงพี่มันการแสดง
เป็นคนเรียบร้อย
ก็ไปตามกันตัวเองนะไปตามกันตัวเองเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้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 เขาเรียกว่าอะไรวะเออเดี๋ยว
เว้ย
อ่าเปิดวาร์ปให้
จะเปิดวาร์ปให้แล้วกันนะเปิดวาร์ปให้แล้วกัน
แม่ง Navigator
ถ้าหนูเกมก็ปลอบใจหนูด้วยนะทุกคน
เดี๋ยว สรุปโสดอืมอืม
บ้าอืมเอออืม
อืม
พูด
อืม
จบ
เข้าเรื่องนี้
เออ
จบแล้ว
Navigator ยังตกใจ
อะไร
โสด
จบแล้ว
พี่พี่
ค่ะโสด
จบแล้วแล้ว
เออ
กำลังจะโสดอะไรอย่างงี้ไง
ค่ะเพิ่งเคยกินข้าวเอง
รอหน่อยนะทุกคนรอหน่อยนะ
อืม
อืม
ได้ข่าวทำขนมเนี่ยนะทำขนมเป็นด้วยเนี่ย
ทำ
ทำไมข้อมูลเราแน่นจังเลยอ่ะ
ใช่ไหม อะไรเออ
ทำอร่อยอร่อยเหมือนคนทำด้วย
ไอ้
ไม่แล้ว
พื้นที่โฆษณาแหละ
เออที่สรุปเนี่ยที่เรามา test รถวันนี้นะประโยชน์ไม่ได้เกิดกับ
มาขาย
ไม่ได้เรื่องรถเลยได้เอาหมดฝากร้าน
เราเลยเว้ยเหมือนเรามาเป็นมาเป็นช่องแบบ พี อาร์ ให้แบบสองคนนี้เออ
ฝากร้านยับเลยอ่ะ
ขายของ
ฝากร้านตลอดอ่ะฝากร้านตลอดแล้วเราทำอะไรบ้างครับปกติทำอะไรบ้าง
คือแบบ
ชอบชีวิต
อ้าวคนนั้นก็แบบว่ามีทำขนมขนมเนี่ยก็มี
มัน
อืม
ทำขนมขนมเออเราอ่ะ
อ่ะเปิดโอกาสให้ฝากร้านแล้ว
หนูกิน
อ่า
เต็มที่
ค่ะหนู
อ๋อ
ใครมีอะไรให้รีวิวส่งมาได้หนูรับหมด
อ๋อ เน้นแบบว่ารีวิวของกินเอ่อ
ใช รับหมดเลยเพราะว่าช่วงนี้มันโควิดไงก็ทำงานไม่ได้
นะ ก็เดี๋ยวเราก็ จ่ายค่าโฆษณาให้พี่ด้วยนะ
ส่วนใหญ่กินเด็กหรือ
วันนี้
คนละครึ่งใช่
กินผู้ใหญ่
เอ้ย กินเด็กมันก็อร่อยดี มันกรุบกรุบ
กินเด็ก แม่งไปด้วยกันสองคนนี้ไปด้วยกันได้
มันกรุบกรุบเว้ย
แม่งชอบกินเด็กเว้ยเออ
พี่อ่ะพี่ชอบกินผู้ใหญ่เหรอ
พี่อะไรเราไปด้วยกันได้หมดแหละ
เออ
อายุมากก็ถือว่าเป็นเด็ก
แม่ง
เด็กหนูอะ
ทำไม อื
อ้า
เฮ้ย
มโอเค
ได้เหรอ พี่เป็นเด็กใครยัง
ยังเลยอ่ะช่วงนี้โสด
มากินขนมที่ห้องพี่ไหม
โอ้โห
พี่ในห้องห้องหนูมีแมวนะมาดูแมวที่ห้องหนูไหม
โอ้โหลืมไป
มันลูก
เฮียเรามาเนี่ยเราได้อะไรกับเทสลาบ้างวะเนี่ย
ไม่ได้อะไรกับเทสลาเลยอ่ะ
เหมือนมาขายของกันอะ
ขับไปไม่เป็นเลยอ่ะ นี่มันมีขึ้นไฟแดง
แบบงงอยู่แบบงงอยู่
อันนี้คืออะไรอ๋อกล้วย
แบบไม่งงไง
แบบงงอยู่คุยเรื่องอะไรกันเนี่ย
เออ
งั้นบอกไปโรงแรม
บอกมึงไม่คุยเกี่ยวกับกูกูหยุดก็ได้อะไรเงี้ย
นับจับไป
โอม
จี พี เอส ไปโรงแรม
นี่เราจะไปกันถึงเรื่องโรงแรมแล้วเหรอ
ไม่ไง
เออ
มันจะออกได้ไหมเนี่ยคลิปเนี้ย
เออเคยเคยเข้าแบบนี้ไหมชอบ
หนูว่าฟิวอ่ะพี่
ชอบ feel ไหนชอบ feel ไหนโรงแรมนี่ชอบ feel ชอบ
ฟิลไหนเหรอ
feel ประมาณไหนรีสอร์ทหรือแบบว่าแบบ
ค่ายมวย
ชอบห้องอ่ะ
ฮะ
ชอบห้องเขาอ่ะแบบโรงแรมอ่ะ
อ๋อ ชอบไปที่ห้องอะไรอย่างง่ี้เคยแบบแบบแปลกแบบเปลี่ยนอารมณ์อ่ะแบบเปลี่ยนอารมณ์เฮ้ยฉันอยากแบบว่าเป็นไปแนวแบบ
ใช เคยไปถ่ายรายการที่ม่านรูด
hardcore อะไรอย่างงี้เคยไหม
ไม่เคยอ่ะ
เคยแต่เอาดอ
เคย
โอ้
โอ้โหเอาจับมือเลยถ้าอย่างเงี้ยเออจับมือคนนี้เลยดีกว่าเยี่ยมเราเจอทางของเราแล้วโอมเราเจอทางของเราแล้ว
อะไรวะ
เช่นที่ไหนบ้าง
เออ
จับจับที่
อ๋อ
โอ้โหเราเราเน้นพื้นที่เสี่ยงเราเน้นพื้นที่เสี่ยงเฮ้ยเยี่ยม
ทางเนี่ย เป็นนักพัฒนานักพัฒนาดีใช่ไหม
เอ่อจุดไหนที่ที่กูไปเช็คอินอ่ะแม่งเจริญหมดอืมจุดที่ไหนที่กูไปลงของแม่งเจริญที่ถ้าให้ชี้เนี่ยห้างใหญ่ๆเนี่ยฝีมือกูทั้งนั้นนะ
เจริญหมดครับ
โอ้โห
ไปเช็คอินไว้เรียบร้อย
เหี้ยเราแม่งไม่เกรงใจคนตัดต่อคลิปนี้เลยเนี่ยไอ้เหี้ยมันตัดไปมันคงงงคุยอะไรกันวะ
ไปทำอะไรมา
เขารอบคอบเขารอบคอบ
ไม่
ว่ามัน
ไม่
เปล่าหรอกเขาบอกว่าตรงไหนไม่มีกล้องหนูไม่ไป
ปลอดภัยไหม เออชอบมีกล้อง
เฮ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิโอมฟังเราคุย
ไม่ต่อ
มันฟัง
แต่เรื่องอะไรนี่ไง
คุยอะไรมัน
เขาฟัง
เออ
พยายามตั้งใจฟังอยู่
จริงดิ
เราเราพูดได้ป่ะว่าเราจะไปไหนแล้วมันจะมา
พูดได้แต่เล่นไม่เป็น มันได้เยอะเลยมันมีแบบว่าเรียกรถมาหาก็ได้นะ
เดี๋ยว
ไม่ใช่ยืนอยู่กับที่
ยืนยืนอยู่ตรงนี้เรียกรถให้ขับมาหามันหน่อยมันก็มาอะไรอย่างเงี้ยเอารถจอดเข้าซองเงี้ยทำได้หมดเลยเออแต่พี่แบบยังยัง
นี่เหรอ ใช่
low tech
เป็นเฉพาะที่ใช้ใช่ไหม
เชื่อมต่อมีร้องค่ะอ๋อฟัง
เชื่อมต่อด้วย
ร้องคาราโอเกะ
เพลงว่าร้องคาราโอเกะ
นั่นแหละนะ
มีมีคาราโอเกะด้วย
คาราโอเกะก็มี
อ๋อนี่คือการปรับอันนี้อันนี้คืออะไร
อันนี้อุ่นตูดอุ่นตูดตูดเย็นปะล่ะ
ว้าว
อ่านั่นคืออุ่นตูดอ่านี่คืออุ่นตูด
ตูด เอ้ยมีอุ่นตูดว่ะเฮ้ย
มีอุ่นตูดมีเกมคาราโอเกะเครื่องเสียงเครื่องเสียงต่อบลูทูธที่อมต่อบลูทูธที่
มากเอาเอาเพลงเอาเพลงน้ำนะเพลงเดิมไหมเพลงหากินเราอะไม่ต้องแค่
อ่า
เพลงไหนอะ
เฮ้ยเครื่องเสียงได้อะเห็นป่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ไม่เอาเพลงเพลงนั้นไม่เอาแล้วจบไปแล้วกูจบไปแล้วจบไปได้เว้ย
ไม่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 
ว้าว
เพลงได้นะ มันปรับไอเน็ตปรับอะไรได้ปะ
คนละ feel
เปลี่ยน feel
feel feel แม่
เลยอะ
เปลี่ยน feel แทบไม่ทัน
งเปลี่ยนเลยอะ feel แม่งเปลี่ยนเลยอมอย่าไปนี้หน่อยให้เขามาตรงกลางหน่อยเออ
เปลี่ยน feel แทบไม่ทัน
ไหนไหนไหนแล้วตั้งนี่ตั้งเป็นไงบ้าง
ว้าวอ๋อ
เฮ้ย
ปรับตรงไหนวะ setting เออ
ได้ไหม
ไม่เห็นอย่างอื่นเห็นใต้กระโปรงหมดแล้วเนี่ย
อ่าโอเค เห็นปะ
เห็น
เยี่ยมวิเก็บไปดู
เดี๋ยวไปดูเอง
ใช่ถูกต้องเอาวะแค่นี้ก็โอเคแล้วได้ภาพใต้กระโปรงมาแล้ว
แค่นี้เหรอ
ไม่ใช่มึงก็ได้มึงดิ
เหี้ยตื้อเหลือเกิน
แหมมึงก็มาซื่ออีกแล้ว
ก็
เบสดีมากเลยอะ
อันนี้อันนี้อะไรอ๋อ
แบบนี้ใช่ไหม
ลำโพงเขาก็จะมาอยู่ที่นี่
ใช่ใช
ใช่
อ๋อ
่
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
ว้าว เฮ้ยแบบนี้เราแบบว่าแบบ
เกมเล่นด้วยนะมีเกม
ไหนอะ
เมื่อเวลานั่งอยู่เนี่ยไม่มีอะไรทำเนี่ย นี่เล่นเกมได้ด้วยนะ
เอ๊ะมีท่องเว็บด้วยเมื่อกี้เว็บไหนอะ
นี่ ไม่รู้นั่งเล่นเกมไปอะไรเงี้ยก็ดีนะรถ
เหมือนโทรศัพท์อะ
อืม
พี่ได้กลิ่นปะแอร์มันเป่าเขาใต้กระโปรงหนูอะ
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยได้สูดอากาศเท่า
เค็มปะ
ไม่
ไหร่หรอก
อืมหิวข้าวเลยดิ
เค็มหรอก สะอาดพอหอมด้วย
หิวข้าวอ
ก็ว่าแล้วใครืทำแม็กกี้หก
ม <laughs> โอ้เบาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้
โอ้ย
ย
อยากลองชิมแม็กกี้ปะ
เอ้ย
สับ
ล่ะ
อื
ขาเรา
ม
เขินเลย
โอเคอะไรนะเดี๋ยวอะไรนะเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรนะ
อยากลองชิมแม็กกี้ปะล่ะ
อืมลิ้นมันเลย
ลิ้นชา
ลิ้นชาเลยนะ
เนี่ยดูดิโอมรู้จักคำว่าลิ้นชาด้วยอ่ะคนเนี้ย
ชอบกินเค็มเลยนะ
ลิ้นชาคืออะไร
อ้าวกินอะไรบ่อยๆปุ๊บมันชาไงลิ้นแสบลิ้นแตกอะเคยว่าลิ้นแตก
อ๋อ เฮ้ย
ใช่เหรอวะติดป่าปะติดป่าปะ
ที่ปากคืออะไรอะ
ฮะ
อ๋อไม่ติดหลอกถางหมดแล้ว
ติด <laughs> ถางยังถางยังจะถางปะถางปะ
นึกว่าเด็กอนุบาลนึกว่าเด็กอนุบาล
เยี่ยมโอ้โห
baby baby
นี่มันคลิปอะไรกันเนี่ยนี่มันคลิปอะไรกันเนี่ย
นี่มันเข้าเรื่องรถแป๊บเดียวทำไมมันวนกลับมาเรื่องนี้
เทล่าไงเท
ฮะ
อีกแล้ววะเนี่ย
ล่าเออ
เห็นละไม่ไม่ยังไม่มีอะไรที่มันเข้าเรื่องเทสลาสักนิดเลย
เทสลาสไตล์แจ่มอีกแล้ว
นะฮะ
ยินดีไม่ได้เลย
มัน มันมันอะไรวะเนี่ยโอ้โหแล้วคุยเรื่องอะไรกันวะเนี่ย
ไปสาวแล้วดูได้บ้าง
โดดโดดเสียงยับเลยดูแล้วคลิปนี้
แล้วถ้าเราวิ่งเร็วมากขึ้นแบตมันจะลดลงมากขึ้นไหม
ถูกต้องอ่าพี่เคยลองอย่างสมมติว่าวิ่งแบบวิ่งแบบธรรมดานะวิ่งแบบธรรมดาคือใช้งานเหมือนคนทั่วไปเนี่ยรู้ว่าระหว่างพี่กลับไปถึงบ้านเนี่ยประมาณสี่สิบโลเนี่ยใช้แบตมาอู่เนี่ยประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ใช้แค่สิบห้า
อืม
อ่าสี่สิบโลเนี่ยใช้ไปแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่ากลางคืนเนี่ยขับกลับเนี่ยก็ประมาณสองร้อยตลอดสองร้อยกว่าสองร้อย สองร้อยกว่าตลอดอ่ากิโลละเปอร์เซ็นต์ก็แสดงว่าถ้าวิ่งแบบซัดๆก็วิ่งได้แค่ร้อยโลแต่ถ้าขับแบบปกติมนุษย์ก็สี่ร้อยกว่าโลตามสเปคทดลองแล้วติดเครื่องอยู่เฉยๆเนี่ยมีคนเข้าไปนอนนะไปนอนพวกจุดกลางเต็นท์จุดกลางอะไรเนี่ย
อืม
อืม
นะก็ได้ทั้งคืนแบตไม่ลงคือสามารถติดเครื่องเปิดแอร์แล้วก็นอนในรถได้เลยอันนี้เรื่องจริงนะอันนี้เรื่องจริง
แล้วไม่อันตรายไม่อันตรายเหมือนรถยนต์ด้วยใช่ไหมเพราะมันไม่มีคาร์บอนเข้ามา
ไม่ไม่เขามีเขามีระบบใช่มันไม่มีไอเสียของคาร์บอนเข้ามาไงไอ้ที่ว่านอนในรถแล้วเสียชีวิตอะไรเงี้ย
อ่า นอนแล้วตายอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เออมันไม่มีมันก็เหมือนเรานอนเปิดแอร์อยู่บ้าน
ก็จะปลอดภัยกว่า ในห้อง
ได้ยันสว่างแบตก็ไม่หมด
อ๋อ แสดงว่าก็ไม่ต้องแง้มกระจกใช่ปะ
ไม่ต้องแง้มกระจกเออมันมันไม่มีอะไรไงมันมีแต่แต่ก็อาจจะต้องแง้มนะเว้ย
เพื่อความถ่ายเทใช่ไหม
เขาบอกว่ามันมีเครื่องฟอกอากาศนะมันฟอก พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยไอไอเครื่องฟอกอากาศของรถอะแต่ว่าแง้มไว้หน่อยก็ดีปะวะ
อืม อ่านให้มันถ่ายเทหน่อยนิดนึง
เอาอากาศข้างนอกเข้ามาเออไม่งั้นคาร์บอนไดออกไซด์จากเราก็ออกไป
เอ้ยลืมดูเลยอ่ะอันนี้ถ้าสมมติว่าร้อนจะจัดๆนี่เราจะร้อนมากเหรอ
มันเปลี่ยนสีเอง กระจกเปลี่ยนสีเอง
เข้ม
ว้าว
เปลี่ยนตามแสงออกแดดดำที่มืดใส เอ่อมันไม่รู้ด้วยอะไรเนี่ยเราก็ไม่ได้เข้าไปเจาะลึกแต่ว่าอ่านมาประมาณนั้นเพราะก็ขับอยู่ก็เห็นอยู่นะกลางวันปุ๊บดำกลางคืนปุ๊บใสเออแล้วเขาว่าจุดเขาว่ากันลูกสามแปดได้ด้วยแข็งแรงขนาดกัน
อืม อืม
อย่างนี้ก็ไปที่มืดไม่ได้
ลูกสามแปดได้ เอ้าทำไมอ่ะมันสว่าง
ไปที่มืดมันใส
มันใสไง
จ้ะก็ติดฟิล์มจ้ะอืมติด
อืม
อ๋อ
ฟิล์มจ้ะนะคันนี้ฟิล์มเบาฟุ้งด้วยโฆษณาให้เขาหน่อยคุณแทนให้มานะ
<laughs>
เออเมื่อกี้ร้อนปะล่ะออกแดดไม่ร้อนนะเออออกแดดก็ไม่ร้อนนะ
ไม่แต่ถ้าติดฟิล์มฟังก์ชันตอนวันก็หายไปพกผ้าดีกว่าเหมือนตาดีกว่า
เยี่ยมโอมมึงก็เอาเข้าเรื่องนี้ตลอดมึงเอาเรื่องนี้ตลอดแหละแต่กูเห็นเวลากูชวนมึงไปอะไรอย่างงี้แบบแบบไม่เห็นมึงจะอะไรเลยมึงจะไปแต่แบบเข้าห้อง
เดี๋ยวเสียของไงเดี๋ยวมันเปลี่ยนสีไม่ได้ไง ไม่ ไม่ได้
เออในโรงในรถเป็นป่ะมึงอ่ะ
เยอะพี่
อืมนะต้อง
อ๋อ
ไม่ยากหรอกไม่ยากหรอก
ใส่เยอะ เออแต่ไม่เป็นไรกูได้คู่แล้วถ้าเรื่องเนี้ยแต่ส่วนใหญ่เขาบอกไงพวกปากดีมันไม่ค่อยจะ
ใช่ไหม
ลองเป้าน้องหนูบอก
เออ เออนี่เรานี่เราเป็นรุ่นพี่เหรอ
ใช่
หนูอะเด็ก
แต่หน้านี่ไปแล้วนะ
ไป
อยาก
ไป
นะเฮีย
ลองปะล่ะ
ไหนอะ
ไปไหน
ไปโรงแรม
เกินอ่ะนะ เกินแล้วอ่ะนี่
มัน
วันแรกที่เจอไว้โอม
นิสัยก็เกิน
เออ
วันแรกที่เจอแบบว่าเอ้ยเออเราอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยแบบเราก็แบบไม่ได้อะไรฮะ
อืม
พอบอกอายุมาฮะให้เหรอวะ
หนูตัวสูงหรือเปล่า
อะไรเงี้ย
บางทีบางทีคนดูเขาอาจจะไม่รู้อายุเท่าไหร่ครับ
สามสองค่ะ
ยี่สิบสอง
อือหือ
บุคลิกภายนอกมันดูแบบ
ไหนขอขอขอออกมากลางกล้องนิดนึงยี่
อ
ไป
สิบสองนะครับ
ืมดูหุ่นอื
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองค่ะ
ใครที่ทายไปว่าสามสองตั้งแต่ต้นคลิปคือผิดนะ
ม
แกงน้อง
<laughs>
เนี่ยเอาหนูมาแกง
เวอร์
อืม <laughs> เฮ้ยแต่จริงๆศัพท์คำว่าแกงนี่มาจากไหน
ทำไมเนี่ย มันเป็นคำพูดของเรา
กระเทยมันแปลว่า
แกล้ง
แกเอามาแบบ
อ๋อมาแกล้ง
เอามา แกงประมาณ
ใช
มันก็คำว่าเปลี่่ยนเป็นแกงอะไรอย่างนี้เออไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกว่าแก
เนี้ย ใช่ ถ้าแบบโดนแกล้งเยอะๆเขาจะบอกแกงหม้อใหญ่มาก
อื
อืม
มนี่ได้ความรู้เลยเนี่ยวันนี้เป็นคลิปที่เราได้ความรู้มากเลยนะครับ
ได้อะไรแปลกๆเยอะมาก
ได้
ยกเว้น
และยกเว้นเรื่องรถคันนี้คือไม่ได้มีประโยชน์อะไรสาระอะไรเลยนะฮะโอ้โห
ยกเว้นเกี่ยวกับรถ ประเด็นหลักของเราเนี่ย
เอาเป็นไงครับวันนี้ที่เราไปลองรถรถถ่านนี่เขาบอกว่ารถถ่านในเรื่องไหม
work อยู่นะ
ได้อยู่นะเออ
work เลยแหละ
work มา
work
มันมันนิ่มอ่ะขนาดขับเร็วๆอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าไม่ได้ทำให้เราแบบเสียงเสียงรอบข้างก็คือแบบเขาเรียกอะไรเสียงลมเสียงอะไรอย่างงี้ป่ะเออ
เงียบ ใช่มันไม่เข้าแล้วรู้สึกว่าแบบเวลาขับไวขับรถไวแล้วบางทีเวลาจะเบรกหรืออะไรเงี้ยมันตก
อืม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  อืมอืม
มันเออ
ใจง่าย
อ่า
เออ
เออมันจะ
อันนี้เป็นไง
อันนี้มันไม่กระชาก
เออมัน
คือเบรกได้ดีคือจริงๆอ่ะพี่จะบอกเราว่าคันที่เราไปนั่งวันนี้มันไม่ช่วงล่างที่พี่ที่พี่หลอกเรามากันวันนี้สองคนพี่อยากจะให้เราไปลองว่ารถเทสลาเนี่ยคันนี้ได้เปลี่ยนช่วงล่างมาแล้วเปลี่ยน
ต้องบอกแบบนี้ป่ะ อ้าว
strut ปรับเกลียวมาแล้วโหลดมาแล้วปรับแต่งมาแล้วแล้วมันนั่งสบายหรือเปล่า
อื ม อ๋อแบบนี้นี่เอง
แค่นี้เองอยากให้เรารู้ว่าเฮ้ยสบายไหมเด้งไหมแข็งไหม
เท่ว่ะ
ความไม่ไม่เด้งนะ
อะไรเงี้ย ไม่เด้งใช่ไหม
ใช่มันมันนิ่ม
จริงจริงอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ข้างหลังก็ยังสบายอยู่
ข้างหลังเป็น
ข้างหลังนิ่งมากคือตอนขับไปเร็วๆอ่ะช่วงแบบเออมันก็รู้สึกว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นอ่ะไม่ได้น่ากลัว
อ่า นั่งรถมาเยอะใช่ไหมเคยนั่งรถแบบซิ่งๆมาแล้วใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ เพราะว่าพวกเราแบบสนาม drift นะจ๊ะเ
เคยแบบโอ้โหรถดิฟโอ้โหพวกดิฟพวกอะไรเงี้ย
อืม
ออ
อืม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 
แต่อันเนี้ยแบบ
คือปกติ
เฉยๆอะนุ่ม
ใช่
ใช่
อ่านั่นแหละลองแรงไหมแรงไหม
โหแรงเฮ้ยแบบถ้าขับแบบในแบบช่วงกลางคืนแบบแรงๆอย่างเงี้ยแล้วแบบ
แรงจ้า feel น่าจะดีเนาะ
เออมันดีนะ
ไม่คือชอบตรงหลังคาที่เขาแบบว่าไอ้นี่สามารถเปลี่ยนได้ตามที่แบบว่าแสงแดดปะ
เออจริง
ถ้าสมมติเป็นคืนน่าจะ
เออ
feel ดีอยู่
มันดีนะกลางคืนน่ะสวยใส
ใช่
เออใช่
เลยเพราะว่าดูจากเราน่าจะลองน่าจะเคยนั่งรถแรงๆแล้วคนที่พี่บอกว่าเฮ้ยเทสลามันแรงนะมันแรงนะเนี่ยคนไม่ค่อยเข้าใจเออแรงก็คือแรงมันไม่วาร์ปแต่นี่เรานั่งแล้วมันเหมือนวาร์ปนะวันนี้เรานั่งกันไปสี่คน
อืม มันวาร์ปหนูว่ามันวาร์ปเหมือนหัวใจมันอยู่ตรงนั้น แล้วตัวเรามาอยู่นึกออกปะหนูอธิบายถูกปะ
อืม
คือตอนมันเหวี่ยงอ่ะคือรถมันนิ่ง
เออไม่อยู่มันไปเลยอะตัวเราอะ
อ่า ตอนเหวี่ยงรถมันนิ่งแต่ตอนมันเร่งอ่ะมันมันเร็ว
ใช่
ใช่แต่
มันหวิว
ใช่
คือมันไม่กระชากไม่
มันหวิว
ใช่
แบบตัวเรามันไม่เป็นแบบนี้แต่คือมันวืด
สนุกนะ
คือมันไม่แบบ
ไปเลยอะอารมณ์เหมือนเราวับ
เออ หน้าตารูปโฉมเป็นไงสวยไหม
สวยสวย
ใช่ค่ะ
ดูโอเคไหม
สวย
ชอบประทับใจเบาะขาวอะ
สวย ไอ้เพราะว่าไม่เร็วลง
ไม่เลอะบีบีค่ะ
ไม่แล้วบีบีไม่โดนด่าเอ๊ะต้องตบมือต้องใส่เสียงตบมือเข้าไปด้วยนะอันนี้
เออ
ชอบตรงนี้
นะอ๋อใช่ป่ะเออ
ชอบตรงนี้
ไม่เลอะบีบี
สรุปว่าวันนี้ที่ไปลองมาทั้งหมดเนี่ยสาระเดี๋ยวเราไปดูก็ไม่รู้ว่าที่ดูกันเมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยแม่งได้สาระกันหรือเปล่านะแต่อย่างหนึ่งเนี่ยที่เราให้น้องเขามานั่งคือว่าโอเครถเนี่ยมันเปลี่ยนสตาร์ทปรับเกียร์มาแล้วคนที่ไม่รู้เลยว่ารถทำอะไรมาบ้างเนี่ยเขารู้สึกว่ามันกระด้างไหมมันนุ่มนวลไหมกับเจ้าสตาร์ทตัวนี้เวลาเพิ่มสมรรถนะของช่วงล่างไปแล้วก็เรื่องของความเร็วอัตราเร่งเวลาเราเปลี่ยนล้อบนรถคันนี้เปลี่ยนล้อมาแล้วล้อเดิมมันก็เป็นยี่สิบแล้วแต่คันนี้เปลี่ยนจากแปดมาเป็นสิบนิ้วครึ่ง
อืม
อืม
สมรรถนะเป็นยังไงมันยังคงแรงอยู่หรือเปล่ายังคงแรงอยู่หรือเปล่าแล้วเบรกก็อัปเกรดขึ้นมาแล้วเบรกก็ใหญ่มากจริงๆเบรกเบรกเทสลาที่ให้มาเนี่ยก็ค่อนข้างดีอยู่แล้วล่ะในระดับแต่นี่คือเรารู้สึกว่ามันน่าเพราะเวลามันมันมันไม่มีเรื่องของ
อืม อืม อืม
engine brake ไงรถปกติมันจะมี chain เกียร์มีอะไรที่เข้ามาช่วยรถพวกนี้มันจะไม่มีเลยไปด้วยโมเมนตัมไอ้เบรกใหญ่ที่ใส่เข้าไปคืออยากให้เราลองพี่ลองขับแล้วลองเบรกดูมันก็อยู่เราไม่ได้รู้สึกน่ากลัวที่แบบเฮ้ยรถจะเบรกไม่อยู่หรือเปล่าพี่จากที่เราดูในคลิปเราก็
อืม
อืม
เฉยๆนะตอนที่ช่วงขับความเร็วสูงนั่นสองร้อยกว่านะสองร้อยกว่านะ
ใช่ ใช่ใช่ว่าขับไปร้อยอะ
หายไปปะ อืมใช่แต่แต่รถมันเยอะจริงๆถ้ารถมันน้อยกว่านี้จะพาไปให้เร็วกว่าเพราะจริงรถคันนี้ความเร็วได้อยู่สองร้อย
ตอนไปก็ไม่รู้สึกว่ามันสองร้อย
แต่เป็นอารมณ์ใจอยู่นะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่ามันน่าจะนิ่งอยู่นะ
เพราะเขานิ่มอ่ะ
เอองั้นก็ต้องมานั่งบ่อยๆ
อันนี้อันนี้ติดใจอยู่นะ
ต้องมานั่งบ่อยๆนะซื้อนะ
ซื้อ
นะทุกคนโหวตแล้วกันค่ะ
ซื้อ
ให้จ้างมาบ่อยๆให้นั่งบ่อยๆ
ซื้อ
เยี่ยม
ถูกต้อง
<laughs> จะได้
อืม
ซื้อ
มีเงินซื้อรถ
ถ้างั้นวันนี้ไม่มีอะไรครับคลิปเราสั้นๆแค่นั้นแหละอยากจะถามความรู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างกับการโดนหลอกมานะรถที่แบบไม่รู้ว่ามันคืออะไรเลยยังไงเลยส่วนสาระไม่สาระก็เดี๋ยวเราไม่มีเนอะมีไหม
ไม่มี
ม
มีสาระไหมี
ก็มีมีนิด
มี
มีอยู่
บ้าคลิปเราสาระจะเยอะเออ
นึง เออ
สาระ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องรถเลยเรื่องอะไรก็ไม่รู้
สาระสาระ
ทุกคนต้องดูจบคลิป
สาระ
สาระแน่
<laughs>
โอเคไงวันนี้ก็ขอบคุณแกมพลอยนะครับกับน้องส้มเช้งนะครับใครอยากจะไปดูวาร์ปไปอะไรเขาเดี๋ยวผมลงไว้ดูนะจ๊ะบ๊ายบายทุกคนกล้องอยู่ไหนเนี่ยบ๊ายบาย
ขอบค่ะ กล้องอยู่โน่น
เป็นไงครับ ไปชมกันไปแล้วนะฮะสำหรับหลาย ๆ ท่านที่ดูกันมาจนถึงช่วงท้าย อย่างที่บอกครับ อันนี้เป็นคลิปแรก episode หนึ่งนะครับสำหรับการตกแต่งเจ้าโมเดลสาม เอ้ย เจ้า Tesla Model สาม Performance นะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เดี๋ยวเที่ยวหน้าเรามีอะไรอัปเดต เรามีอะไรเพิ่มเติม วันนี้แค่ไปนั่งเล่นนะครับ episode ต่อไปรอชมกันได้เลยครับ ว่าเมามันสนุกสนานเฟี้ยวฟ้าวกว่านี้แน่นอนนะครับ และท้ายสุดฝากนิดนึงครับ ผมมีอะไรเด็ดมาให้ท่านตอนนี้นะครับสำหรับใครที่คิดว่าตัวรถรุ่นนี้มันน่าสนใจ พวกผมมีในมือโมเดลสาม รุ่น Standard Plus นะครับ ราคาขายก็อยู่ สาม ล้านกว่าบาท ผมมีอยู่ในมือประมาณ ห้า คัน อยากจะแบ่งให้เพื่อนๆได้ลองใช้ติดต่อมานะครับ ลองดูตามลายนี้บอกเลยว่าราคา สอง ล้านกว่าบาทเท่านั้นนะครับสำหรับรุ่น Standard Plus เป็นราคาพิเศษนะครับสำหรับคนที่ดูคลิปนี้หรือติดตามช่อง YouTube ของน้าแจ่มอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลย ผมมีราคาพิเศษให้ท่าน ห้าถึงหก คันนะครับ ลองดูครับติดต่อเข้ามาบอกเลยว่าเร้าใจแน่นอน สอง ล้านปลายๆครับกับของแต่งเพียบๆลองติดต่อเข้ามา ส่วนท่านที่ชอบใจอย่าลืมนะครับ ฝากกด sub ให้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมติดตามผลงานของผมนะครับ ขอกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ จะได้สร้างอะไรแบบมาให้พวกคุณได้ดูได้อีกอย่าลืมนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ จะได้แบบมีเรี่ยวแรงนะฮะทำคลิปให้ที่ที่น่าสนใจเนี่ยมาให้พวกเราได้ชมกันอีกนะครับใน episode ต่อไปนะครับตามช่องนี้นะครับ หรือจะไปดูผลงานเพิ่มเติมของผมได้ก็เหมือนเดิมครับ กดนะครับแฟนเพจตามนี้นะฮะหรือจะเข้าไปที่ Facebook ของผมนะครับ หรือคุยกับผมไม่สะดวก add ไลน์เข้ามานะครับ พิมพ์ไลน์ at AZC Original แค่นั้นง่ายๆ ผมคุยกับท่านเองตัวคนเดียวทุกคนครับ ไปแล้วครับ วันนี้สวัสดีครับ